สนับสนุนโดย เบเนพลัส บาย เบเนฟิต โปรตีน โปรตีนดีๆจากพืช ผสมไฟเบอร์คูณ 2
นายเชาว์มีขวดทนายความโพสต์ Facebook เรื่องหนุนนายชวนเอาผิดนายกอบจ.ลาออกก่อนครบวาระระบุว่ากรณีที่นายชวนหลีกภัยสสบัญชีรายชื่อพรรคประชาธิปัตย์พร้อมด้วยนายบัญญัติบรรทัดฐานและนายจุรินทร์ลักษณะวิสิทธิ์สสบัญชีรายชื่อพรรคประชาธิปัตย์ทำหนังสือถึงประธานผู้ตรวจการแผ่นดินเรื่องการจัดการเลือกตั้งสมาชิกสภาองค์การบริหารส่วนจังหวัดและนายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดที่มีบางจังหวัดนายกอบจ.ลาออกก่อนครบวาระทำให้ต้องมีการจัดการเลือกตั้งใหม่และจะต้องมีการจัดการเลือกตั้งเฉพาะตำแหน่งสมาชิกอบจ.ในบางจังหวัดที่อยู่ครบวาระอีกครั้งซึ่งจะทำให้องค์การบริหารส่วนจังหวัดเดียวกันต้องจัดการเลือกตั้งถึง2ครั้งในระยะเวลาไม่ห่างกันทำให้สูญเสียงบประมาณแผ่นดินซึ่งเป็นภาษีของประชาชนและยังส่งผลกระทบต่อความเชื่อถือศรัทธาของประชาชนต่อระบบการเมืองการปกครองเพิ่มภาระการคลังประเทศและประชาชนโดยไม่จำเป็น ขอให้มีการพิจารณาและศึกษาแนวทางเพื่อปรับปรุงกฎหมายและเสนอต่อหน่วยงานของรัฐที่เกี่ยวข้องต่อไป นายเชาระบุว่าไม่เพียงแค่ศึกษาแนวทางปรับปรุงกฎหมายและเสนอต่อหน่วยงานของรัฐที่เกี่ยวข้องต่อไปแต่กกต.ที่มีอำนาจอยู่ในมือต้องฟ้องนายกอบจ.เหล่านั้นให้ชดใช้ค่าเสียหายแก่รัฐเป็นคดีตัวอย่างซึ่งตามมาตรา 22 วรรค 2 ของพรบประกอบรัฐธรรมนูญว่าด้วยคณะกรรมการการเลือกตั้ง 2560 บัญญัติให้กกต.มีหน้าที่และอำนาจในการควบคุมกำกับดูแลการเลือกตั้งให้เป็นไปโดยสุจริตและเที่ยงธรรม หรือเป็นไปโดยชอบด้วยกฎหมายให้ถือเป็นหน้าที่และอำนาจของคณะกรรมการที่จะต้องดำเนินการสอดส่งและสอบสวนหรือไต่สวนป้องกันและขจัดการกระทำหรือการงดเว้นการกระทำใดอันก่อให้เกิดความไม่สุจริตหรือเที่ยงธรรมในการเลือกตั้งไม่ว่าจะเป็นเวลาในระหว่างประกาศใช้พระราชกฤษฎีกาให้มีการเลือกตั้งหรือไม่ก็ตาม จึงเห็นได้ชัดว่านายกอบจ.ที่ลาออกแล้วกลับมาสมัครใหม่ถือเป็นการใช้สิทธิ์โดยไม่สุจริตจงใจก่อให้เกิดความเสียหายแก่รัฐและประชาชนโดยแจ้งชัดเพราะการเลือกตั้งแต่ละครั้งไม่ใช่เฉพาะค่าใช้จ่ายในการจัดการเลือกตั้งที่จะต้องสูญเสียงบประมาณแผ่นดิน แต่ยังมีค่าเสียหายอื่นที่เกิดขึ้นกับประชาชนผู้มีสิทธิ์เลือกตั้งต้องเสียค่าใช้จ่ายในการเดินทางต้องเสียเวลาทำมาหากินที่ประเมินค่าแล้วมีค่าเสียหายไม่ต่ำกว่าค่าจัดการเลือกตั้ง